สวัสดีครับอยู่กับช่อง oleme2 ครับ วันนี้ก็เดินทางไปทำงานกทมแล้วนะครับ ไปกรุงเทพ ก็แวะส่งชงที่บ้านครับ ชงก็มาจากทุ่งนาด้วยกัน แล้วก็เลย ไปอยู่ที่บ้านผมประมาณสัปดาห์ละ ขาไปกรุงเทพผมก็แวะส่งที่ชัยนาท เดี๋ยวเราไป ถือโอกาสนะ ไปบุกบ้านชงด้วยไปดูบ้านชง มาแวะส่งเจ้าชงที่บ้านครับ ที่สวน ไปอย่าช้าเราไปดูบ้านชงกันดีกว่า ไปคุยกันบ้านสวนบรรยากาศดีละ ไป นี่ครับ เราก็มาถึงบ้านชงแล้วครับ ชง เฮ้ย โอ้ยเป็นยังไง
ดีครับ ผมก็ถึงบ้านแล้วนะครับ
มาส่งชงที่บ้านครับ นี่คือบ้านชงเนาะ
ครับ
หมาเห่าจะกัดปะเนี่ย
ไม่กล้าครับ
สวนเหรอเนี่ย นี่
ไอ้ยานี้ข้างในสวนครับ
สวนเหรอ พ่ออยู่ไหม ไม่อยู่นะ
พ่อไม่อยู่ครับพ่อ
โอ้เพิ่ม นี่ใช่ไหม นี่ร้าน คุณใช่ไหมเนี่ย เป็ดกำนันใช่ไหม <laughs> บ้านคุณขายร้านอาหารเหรอ
พ่อผมแสดงหนังนะ
ไหน
เนี่ยพ่อผมอยู่ฝั่งเนี้ย
เนี่ย นี่ใช่ไหมพ่อใช่ไหม
อ่า
ผมขวาเนี่ยนะ
อ่า
แซงหนาเรื่องอะไร
ไอ้ก็บางอาจารย์
บางระจันใช่ไหมคุณเนี่ยเออคุณเหมือนกัน
อ่า ฮะ
คุณเหมือนกันว่ะ
เนี่ย
<laughs> ใช่ เออจริงเลยเนี่ย
จริงๆ
นี่ใช่ไหม
เออ
พ่อคุณเนี่ย
เออ
เออคุณเหมือนแสดงในหนังบางระจันนั่นแหละรูปหนังปะเนี่ยนี่
ใช่แล้ว
รูปเป็นหนังใช่ไหม
อืม
เออนี่ครับนี่คุณพ่อชงครับ กำนันสันบุรีเป็ดอับอบน้ำผึ้งนี่นะ
อืม
ขายที่ไหน
ขายอยู่ข้างหน้าอำเภอมั้งครับ
ตอนนี้ไม่ได้ขายแล้วนะ
ก็แต่ตอนนี้
ไม่ขายแล้ว
น่าจะ น่าจะเลิกแล้วมั้ง
เออเลิกก็แหละดูป้ายเก็บมาไว้นี่แล้วก็ต้องเลิก เอา โอเค เดี๋ยวมาปิดคลิปกันดีกว่าครับ โอเคครับนี่ก็ เสร็จภารกิจนะครับว่า เดินทาง ไปกรุงเทพผมแวะจะไปทำงานกรุงเทพก็เลย แวะส่งครับเจ้าชงครับ ก็อยู่ด้วยกันมา4 เดือนครับที่ รีสอร์ทเนาะ4 เดือนได้ไหม
4 เดือนครับ
4เดือนรีสอร์ทครับแล้วก็ มาพิโลกก็ตามมาพร้อมกัน มาพร้อมกันแล้วก็เลยจะแวะไปกรุงเทพไปลงแยกไประยองแต่ก็ ไปมาเปลี่ยนแผนนะพ่อให้กลับบ้านผมก็เลย มาแวะส่งนะก็ถือโอกาสมาเยี่ยมบ้านชงด้วยแต่เสียดายพ่อไม่อยู่เนาะ ไม่ได้สวัสดีพ่อเลย
พ่ อไปไหนไม่รู้ครับ
ผมไปประชุมป่ะครับวันนี้วันจันทร์ครับประชุมกำนันเนาะ
วันนี้ก็วันหยุดแล้วครับ
วันหยุดใช่ไหมชดเชยใช่ไหม
อ่า
โอเค
โทรหาแกก่อน
ได้เวลาในคลิปนี้ ก็ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณ FC ทุกคนนะที่ติดตามเป็นกำลังใจให้นะผมออกมานี่ก็ไปทำงานก็มีแต่คอมเมนต์ให้กำลังใจก็ขอบคุณครับ ก็ขอ จะอัปเดตเรื่องราว ให้ดูเรื่อยๆครับเรื่องทำงานเรื่องอะไรเงี้ยก็คงจะ ก็ ผมจะตั้งใจทำงานให้ดีนะครับ ขอบคุณ FC ทุกคน ครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ